อยู่ใส่ อยู่ใส่
ขอบคุณจ้า
สวัสดีครับ สบายดียามข้าวแลงครับผมกำลังสิเลิกงานเนาะมื้อนี้ มื้อนี้ก็เป็นวันเกิดของน้องหงครับ ผมก็เลิกงาน ว่าจะไปเซอร์ไพรส์น้องหงเนาะครับ ก็คือผมได้สั่งเค้กไว้ กับร้านที่อยู่แถวตลาดแถว ที่น้องหงอยู่ร้านเนื้อย่างหมดแล้วครับ เพราะว่าตอนนี้ผมเฮ็ดงานอยู่ในบ้านเนาะอยู่กลางป่า กำลังออกจากป่าครับตอนนี้ สิเข้าไปเอาเค้กครับผมไปเซอร์ไพรส์น้องหง น้องหงบ่ฮู้ว่าผมสั่งเค้กให้เด้ ผมก็สิไปเซอร์ไพรส์น้องหงอยู่ร้านนั่นแหละ ตอนนี้น้องหงกับน้องไอรินขายของอยู่ร้านครับ ขายหมูกระทะอยู่ร้านครับ กับลุงกับป้ากับปู่กับย่าเนาะ ซอยเวียกปู่กับย่าอยู่ร้าน ไป ตอนนี้ทุ่ม 5 นาทีครับ ผมจะ ฝ่าวเดินทางเนาะฝ่าวขับรถไปเพราะว่าร้านเค้กเขาปิด ทุ่ม 50ครับ เจ้าของร้านว่ายืดเวลาให้ได้ฮอดทุ่ม 50หรือว่าปกติก็ปิดทุ่ม 50อยู่แล้ว ผมก็บ่มั่นใจ ก็เลยสิทำเวลาจักหน่อยครับ ตอนนี้ทุ่ม 5 นาที ไปผมจะกลับเข้าไปในบ้านก่อนครับ บ้านที่อยู่ในหมู่บ้าน ห่างจากร้านประมาณ 20 กิโล 20 กิโลได้ครับ ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน จะออกไปเอาเค้กครับ ไปเดี๋ยวพ้อกันอยู่ร้านเค้กครับผม ไปเซอร์ไพรส์น้องหง วันเกิดครับ กำลังเดินทางครับ กำลังเดินทาง ใกล้ถึงร้านเค้กแล้วครับ ว่าอยู่หลังป้อมตำรวจนี่เนาะแยกไฟแดงครับ ถึงแล้ว ลงไปเอาเค้กแป๊บหนึ่งครับ ได้มาแล้วครับ นี่ แม่น้องไอริน เอาคำนี้เลย แล้วก็เทียนมีแต่ละเทียนผม ด้านข้างครับ24เนาะอายุน้องหง24 ปีครับ รถก็หกหกหัวก็เลิกงานมาครับ ของใส่กล่องข้าวพัดลมหน่อย เอาไว้เปิดแก้ร้อนครับพัดลมหน่อยก็ได้ ไปเดี๋ยวจะไปเซอร์ไพรส์น้องหงครับ อันนี้ผมใส่กล้องโทรศัพท์มือถือถ่ายเนาะ เดี๋ยวไปร้านเดี๋ยวจะไปใส่ GoPro ถ่ายอีกเทื่อหนึ่งครับผม สวัสดีค่ะ
สบายดี สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้าน้องไอริน
สวัสดีจ้าก่อน สวัสดีจ้าสบายดี
ทำยังไงสบายดีๆไหม
สบายดีกัน
ทุจ้า
สวัสดีจ้า
เออ
อ่ะสวัสดีจ้าสวยๆสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้าสวยๆ สวัสดีจ้า ไม่ใช่
อ่ะสองข้างอ่ะ
สองมือใช่ค่ะ
สวัสดีจ้า
ยกมือขึ้น
อ่ะสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
ก้มหัวด้วย สวัสดีจ้า
<laughs> แต่สั่งดิ
เรียกสิป้าป้า
เมื่อกี้ใครร้อง
ใครร้องไห้ ใครเรียกป้าป้าด้วย
เมื่อกี้ใครร้อง มิดเลย
เดี๋ยวก็โดนป้าป้าแกล้ง
<laughs>
เสียงอะไร
เสียงอะไรคะ เสียงอะไร
เสียงอะไรคะเมื่อกี้ เสียงอะไรคะ
กบห้อง
อับ อับ
แต่สั่งคนเด้
ป้าป้า เมื่อกี้ใครร้อง ตอบมาป้าป้า ไหนป้าป้าอยู่ไหน หอมแก้มป้าป้าหรือยัง
ไป
จุ๊บจุ๊บป้าป้าไป
หอมแก้มหรือยังคะ
ยังเลย ยังไม่หอมเลยไปหอมป้าป้าไป จุ๊บป้าป้าไป นอนดึกแค่มื้อนี้
เดี๋ยวเปลี่ยนแบตจะเข้าครับ แบตกล้องใกล้สิเบิดละ
ไปแล้ว
อะไรนะ เอาใหม่ดิ เมื่อกี้ว่าอะไรคะ
เมื่อกี้เรียกใคร
เมื่อกี้ว่ายังไงนะ
เอาใหม่เอาใหม่ ไม่ทันอัดเลย
เมื่อกี้ว่าไงนะ
เรียกใหม่เรียกใหม่
เอาลุกขึ้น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 เมื่อกี้ว่ายังไงนะคะ
มาเตเอิญเต็มเสียงเลย
ป้าป้า
<laughs> เรียกใหม่เรียกใหม่เรียกใหม่เอาใหม่
เอาใหม่เลย เอาใหม่ให้คุณลุงคุณป้าฟังหน่อยเลย
เรียกใหม่เรียกใหม่ค่ะ
เอา
แล้วเมื่อกี้หนูเรียกอะไร พอพนยางมาเอากล้อง พอหันหลังให้ก็เลยเอิ้นมาเต็มเสียงเต็มคอเลยป้าป้าภาษา
เอินกัน ไงไม่อย่างไรกันจะซ้ำให้พอ <laughs> ดูนะ
ดุป้าป้าแล้ว
ป๊าป๊าทำอะไรผิดป๊าป๊ามาเอากล้องจะถ่ายหนู
มาเอิ้นเต็มเสียงค่ะ
เอาใหม่
เมื่อกี้เปิดหยิบไปเบิ้ง เปิดคลิปไปเบิ้งลูกสาวคนพอคนมาพอทัน
ว่าแม่นเสียงหนีว่าคันว่าแม่นเสียงหนี
ป้าป้าว่าสันเอิญแบบเต็มเสียงเต็มนั่นเลย ป้าป้า ไหนเรียกใหม่สิ ทำเสียงยังไง ทำไมดุป้าป้าทำไม น้องดุป้าป้าทำไมมันมีแค่พูดว่า วันนี้ไอรินไปซื้อเค้กให้มันมีกับป้าหน่องมา เฉยๆ ไอรินไปขี่รถมาเพื่อนไปเที่ยว บ่ได้คิดฮอดแม่เลย ไปเที่ยวเป็นชั่วโมงก็ยังแบบบ่ให้บ่ฮ้องสบายมาก
ไปเลาะเลย
ไปเลาะ ไปตลาดไปเดินตลาด
อ๋ออยากให้อีพ่ออุ้มมีหลานเลยมาหา หลานเลยเอิญป้าป้านี่คือบ่
เรียกใหม่เรียกใหม่
เอิญจังได เป็นเจ็บหัวเพิ่นเพิ่นล้มหงายตึมนะให้คุณแม่เปิดให้เบิ่ง ให้เปิดเบิ่ง
บ่ได้ตั้งก็ตั้งกล้องอยู่เนาะตั้งกล้องบ่ทันได้ถ่ายซ้ำ เออลองเด้อกะจ้า
เชียงใคร เชียงใครเหรอ เล่นจ้าเอกัน
โอ้แต่ ก็ว่าคลิปนี้อันคลิปนี้มามันคลิปนี้ ก็อัดแล้วคลิปนึงแล้วหยุดแล้วแล้วลูกเราเลยมาจ้าเอกแล้วก็เลยอัดใหม่
อืม
อันนี้อันคลิปให้วันได้อะนะวันได้ลม หุ่น
จ้า
มื้อนี้สองเทื่อละหัวฟาดเพิ่น
<laughs> นอนตื่นตรงแรกจะไปซื้อเค้กให้กับป้า
อันไป4 โมง
ไปแล้วเขากลับมานอน
ไปแต่ไปรับอายเออไปรับอายมานอน6 โมง มานอน6 โมงตื่นไปทุ่มหนึ่งเมื่อคืน
เห็นบ่ กินข้าวแล้วมัน
กินแล้วกินอาบน้ำแล้วกินข้าวอาบน้ำแล้วมึงเลยเอิญป้าป้า ป้าป้า ก็เล่นอยู่เนาะแม่เลยว่าลูกคือเล่นดีแฮะก็อัดคลิปเอา
อารมณ์ดี
อัดคลิปเอาวันนี้คลิปอันนี้มัน โอ้โหเราอ่ะ
น้องสิลมเฉลี่ยมลูก
ดูมาดูอันนี้เลย กัว่าจะอัดไอคลิปที่สอง ดังปุ๊ก
เอ้ย
แม่แดงเลยได้เธอ
ก็สิหัวโนจักหน่อยพุ่นล่ะ
แม่
อืม จ้า <laughs> ยังลูก
ใช่ป๊าป๊าเหรอ
บ่เห็นกันมาเช้าติ
อารมณ์เสียติก็เจ็บ ป๊าป๊าบ่ซอยติ มัมจังไหนลากินบักหลายกินข้าวเป็นถ้วยหุ่น อยู่กับแม่เบิดมือกับเอิญแต่หาป๊าป๊า ดูดูดูพุงพุง
เฮ็ดหยังล่ะนี่ ไปเดินเดินเล่นไป
ดู ไปเดินเล่นไป หนูไปรับพี่นั่นน้ำที่โรงเรียนมาบอกป๊าป๊าสิ น้องกระสอนน้องไอรินตอนยังน้อยอยู่
ลองดูนะ
เบิ้งเบิ้งเฮ็ดแม่เด้อเบิ้งจะให้อายเอาลงให้ FC เบิ้งเด้อ เบิ้งเด้อดึงนางตาบ่ได้เฮ็ดเล่นๆ
เอ๊ะ
เบิ่งเด้อ บ่ได้เจ็บจริงเด้อบัดนี้ มันดึงน้ำหบไปนำมือ พอใจแล้วว่าได้เฮ็ดแม่ตรงนั้นเบิ่งหน้ายิ้ม
เด็กหน่อย10 เดือนเลยเนี่ย
เบิ่งยิ้ม ยิ้มพอใจได้เฮ็ดเฮา แม่แกล้งขึ้นบัดนี้ เมื่อตอนนี้แม่ยุบหนังตาจนว่าหนังตาจนเห่อเลย
มึงดูพุ่นนะ
เนี่ยมามีฟ้องป๊าป๊าว่าไอรินทำหมามี เฮ็ดแล้วล่ะตีแล้วแล้วเฮ็ดจังได๋บัดนี้
เอาแล้วไม่กอกกดเลย กอกกดวันนี้เขาว่ายังก็
ยายหาว่าขอน้อง
กอกกดขอน้องมาสั่น
ต้องมาจุบไหม จุบแม่
นั่นนะโอ้เป็นจุบแม่ไป
พอแล้วพอแล้วจุ๊บพอแล้ว โอ้จุ๊บจุ๊บไหมจุ๊บไหมจุ๊บ
นั่นน่ะ
จุ๊บหน้าผากหน้าผากอยู่ไหนหน้าผาก
ไอรีเดินมานี่แล้ว
ได้มาจุบมีก่อนตีแม่แล้วก็มาจุบ
พอแล้ว
ผมยืนนั่งที่นอนครับตัวที่นอนมันหนุ่ม
ตุ้ม อ่ะนอนทีนี้ ตีแม่แล้วเราก็มาจุบพนะเดี๋ยวแม่บอกว่ามาจุบมามิ
จุ๊บมิมิ
จุบมามิ ทันมาคนนะ
อืม
<laughs> พูดจากเวิร์ดแม่บอกเอาแพมเพิร์สกลับไปเอาให้ บอกให้จุบก็มาจุบแต่ว่าตีนี่นะดึงหนังตาจนได้จังเสือไป
ไอเรน
โอ้ยขี้โม
ไอไปกอบก็ยังไปใช้ขี้มูกใช้นอนดิ
อ่ะจุบไปมิ
อ่ะจุ๊บมีแล้ว
จุบไปมิก่อนจุบขอโทษก่อนขอโทษก่อนใครตี
จุ๊บมีก่อนแล้ว
อ่ะจุบก่อน
จุ๊บกัน
โอ้ยขี้มูก อ่ะจุบก่อนจุบป้าป้าหรือยังจุบป้าป้าหรือยัง
นั่นน่ะ
ไหนสวัสดีค่ะก่อนมึงสวัสดียายเจ้ายายเจ้าหัวบดเหือน มึงบอกให้จังได
ไอ้ไหน
อัน นั่งอยู่เนาะอันนี้ระวังลูกจะลม สิสิ จังสิยายมาเฮ็ดหยังนั่นน่ะ ป้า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 เออว่าหาแต่พอเพิ่น นั่งเพิ่นก็นั่งจังซี่ล่ะเนาะนั่งเพิ่นมักโคแพบไอ้จังเสียอยู่ยายว่าสวัสดีจ้ายายก่อน ยกมาจังซี่ ยายมันหัว
มาเปิดมาเปิด
แม่ว่าเฮ็ด งามๆมันอาย
อ่ะสวัสดีกันแล้วสวัสดีกันแล้ว
สวัสดีค่ะก่อน
ไอเรน
สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีกันแล้วค่ะ
ม่วนได้บัดนี้
สวัสดีค่ะ
น้องอลินกำลังดื้อ
เอาเมื่อกี้ใครตดเมื่อกี้ใครตดพูด
ไหนตดยังไง ปลาตดเออปลาตด
ไอรินตดใช่ไหม
ตู้จะพอเหรอปลาปลา
ไอรินตดใช่ไหม ตดยังไง ไอรินตดยังไงเมื่อกี้
ไหนตดยังไงลูกตดยังไง ตดยังไงลูก ขาใหญ่ค่ะ อะไรคนนอนอิ่มตานี่ แต่ละมือทำในจียักนอนยักในบ่
ใช่
แต่ว่ามือนี้คนนอนหาแต่ตื่นเอาอีกละอีกละอีกละ
เอาอีกแล้ว
จิจะเอา มาป้าทำอะไร
เอินไปเล่นน้ำได้ป่ะเป็นอย่างนี้นะ
อ่ะป้าป้าไปกัดท้องเลย ป้าป้าไปกัดท้องไอ้ดินเลยไหนป้าป้าไปแล้ว น่าช่วยด้วยช่วยไอรินด้วย เอากองก้นใส่ตดปะ ตดอะพุด อะพุดพุด โอ้ย เอาปุ๊ดปุ๊ด อ่ะตดยังไงตดยังไงอ่ะตดใส่ป๊าป๊าเลย อ่ะตดใส่ป๊าป๊า
ยอมหรือยังคะ
ตดตดใส่ป๊าป๊า ตดใส่
เหนื่อย เหนื่อยแล้วเหรอ
ปุ๊ดปุ๊ด
วันเดียตีนมาได้ไหม
เอาป๊าป๊ากัดขา กัดขาเลยกัดขา บอกว่ามีจะช่วยด้วยช่วยลินด้วย มา เร็ว เลยป๊าป๊าอีกแล้ว
จักหยานจังประหยัด เอาอีกแล้วเหรอ ตกก็ที่ตก จึงจึงตึงจึงตึงจึง
รุ่นนี้ว่าสิไปยาไหนงวนตัวไหน ที่ตกที่นอนก็งวแข็งให้
<laughs>
ไหนไหนอยู่ไหน
เอิญป้าป่าป้าป่าอย่างนี้เอิญมาหยอก
อ่ะตึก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  อ่ะชนกับป๊าป๊าไปเอาหัวชนกับป๊าป๊าไปอ่ะไปดุดกับป๊าป๊าน่ะชนกันเร็ว
ไปละ
มาละเมื่อยละ
ไปกินน้ำไป
อ่ะตกวัน
กินน้ำไป
ไปกินน้ำก่อน คอแห้ง
มา
คอแห้งคอแห้ง
แต่พักยกก่อนพักยกก่อนไปกินน้ำไป ใส่ ใส่ ใส่
ห้องเห็นละหก
เหรอ
ทุกขาอัดคิ้ว
ฮะ ฮะ ไอ้นี่ทำอะไรคะ
ตึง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  ตึง ตึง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 
เต้นน้ำแม่
ตึง เอาลูกกระเต็ด จึงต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 ึง
กินนมเสร็จแล้วก็อารมณ์ดี
แอปเปิ้ลแอปเปิ้ลแอปเปิ้ล มะละกอมะละกอมะละกอ เด็ด ติ้งน้อยน้อยอ่ะฝนเทลงมาฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมาให้หน้า
บ่าวไปเป่าเค้กที่หนูไปซื้อมาไปที่หนูไปซื้อกับป้าไป
นั่นเคยเปียกเพื่อนเคยเปียกเพื่อนเคยเปียก
ไปเป่าเค้กปู้ปู้ไป
ให้ไอแมงตับเต่า ออกลูกข้างหลัง เก่งแมงเอียง
นี่ จุดเทียนแล้ว จุดเทียนแล้วไปกัน Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
สาวยิ้ม
เป่าด้วยกันก็ได้
ให้น้าหงเป่าให้น้าหงเป่าก่อน
บอกทีละคน
เดี๋ยวน้องก็จุดใหม่แล้วค่อยเป่าสิ
เอาหน้าน้ำให้น้าหงเป่า
อย่าเพิ่งลูกอย่าเพิ่ง
ฟังรู้เรื่องไหมนี่
ไปใส่ไปจุดให้เป่าวันนี้
ไปตามไม่ได้เข้ามาด้วย
มีอยู่ไปมีอยู่ เป่า
ขอบคุณค่ะ
จ้า
โอ้นี่ของโปรดพี่นะฟ้าอยู่นี่หมด
นี่ไงอยู่นี่ไงป้าซื้อมาให้
อ่า
ป้อน น้องป้อนกัน
น้ำกินก่อนนะ
น้องเป่านี่
อ้
Happy
birthday
เอานี่เหรอ
อืม
ร้องเพลงให้พี่หน่อย Happy birthday
อย่าใกล้นะโอ้ย โอ้ยอย่าใกล้ไปได้มันจะไม่ปาก
ไอรินเป่า
แก้มเลยนะ
ไอรินเป่า
โอเค
เย้
เอาสไลด์ไปเลยทับอยู่อันถัง ถ่ายรูปถ่ายรูปให้หน่อยถ่ายรูปนั่นฟ้ามาถ่ายรูปอีกเร็ว
น้องไหม
นั่งลงนั่งลง
ไอริน
ไอรินจ๋า
ถ่ายรูป
หันหน้าไปก่อน
ไอ้นี่ดู
ต้องหันหน้าไปหาพี่หันหน้าไปหาหน้าทีมก่อนถ่ายรูปก่อน ดูพี่ทำหน่อย นักแสดง
โอเค
ไอรินงงเลย
ไอรินจ๋า
ยิ้มก่อน
น้องไทยน้ำนะ
เก่งจังเลย ไอรินงงเลย
เอาช้อนตักกินเลย
แต่ไอรินได้เลย
เดี๋ยวแต่
ไอริน
กินไอรินจ๋า
มัม
ลุง
ไม่เอา
อยู่นี่นะน้ำนี่
คนอยากนอนแหละ
น้ำนี่ช้อน
ไอรินอยากนอนแล้วครับ
บอกไม่ได้เหรอ
ช้อนให้พี่นานา
นี่ตักกินอย่างนี้นี่
อันนี้ของโปรดน่านฟ้านี่
นี่เอาน้ำอ่ะ
เฮ้ย ผมหนึ่งนะเนี่ย
เขียนคืองามค่ะ
ผมหนึ่งอะ
เขียนเทียนตัวเล็ก
รู้ไหม
อันนี้ป่วย
อ่ะเป่าอีกแป๊บนึง อ่ะเป่าใครจะเป่า
โอ้ยน้ำลายเต็มเค้กแล้ว
เอาไป อย่าแย่งกันอย่าแย่งกัน
อ่ะคนละ
เอาอีกเอาอีกเอาอีก
โอ้โหยาว มันยาวมาก
พี่น้ำน้ำทีนี้
แบบเคยมันเกิดอะไร
อ๋อ ยาวมากเลย
แซ่บ
อ่ะพี่น้ำน้ำครับ ใครจะเอา ใครจะเอา
จ้าเอ
เปลี่ยนชุดนอนแล้ว
จะนอนแล้วเหรอลูก
มันอ่ะ
เอา
ขอบคุณป๊าป๊าเลยยัง
อลินจ้า
ขอบคุณป๊าป๊าเลยยัง
ได้จังได
ขอบคุณจ้ะแบบนี้ขอบคุณให้ดู ขอบคุณจ้า ทำแบบนี้ ขอบคุณจ้า
อืม
เอ้ายิ้ม
เอา มาแล้วครับ อ่ะจุ๊บด้วยกันจุ๊บกัน นั่นน่ะ
จุ๊บจุ๊บ
เรียบร้อยแล้วครับเป่าเค้กมาผมเซอร์ไพรส์เรียบร้อย ป๊าเซอร์ไพรส์เค้กมามีเหรอลูก
อันนี้ก็นั่งยิ้มอยู่กองเลย เห็นเค้กมายิ้มยิ้มมาเค้กพอนะ
จ้ะ
โอ้ย Happy birthday to you อีก2 เดือน
2 เดือนก็เป็นเค้กอีหละ
หัดเป่าไว้ก่อน
ครับตอนนี้ก็เดินแล้วเดี๋ยวจะได้เอาน้องไอรินนอนครับผม
ทำไมนอน
เอาน้องไอรินนอนแล้วน้องหงก็จะได้เอาไปกินเนื้อย่างครับตอนนี้กำลังตั้งเตากินเนื้อย่างกินข้าวแรงครับ
ไอ
จ้า เดี๋ยวขอตัวเอาน้องไอรินนอนเนาะเราจะพาไปกินข้าวแรงครับเดี๋ยวพอคลิปไหนพี่นาครับผมสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้าแล้ว
วันเกิดวันนี้ขอให้น้องไอรินสุขภาพร่างกายแข็งแรง ให้ครอบครัวแข็งแรงก็พอ
ขอบคุณน้องลา ที่เข้ามาในเมื่อที่อายเสียหลัก